กอล์ฟ F ดอกจันฮีโร่ปลื้ม กุหลาบ ฟาดอันดับหนึ่ง The Official Thailand Chart 2 สัปดาห์รวด สร้างกระแสเพลงรักสนั่นทั่วประเทศเมื่อ F ดอกจันฮีโร่ส่งเพลง กุหลาบ เพลงสไตล์ป๊อปฮิปฮอปหมอลำจากการร่วมมือกันระหว่าง F ดอกจันฮีโร่กับนักร้องสาวอีสานเสียงทรงพลัง ก้านตอง ทุ่งเงิน และ SARAN โดยล่าสุดเพลงนี้มีวี่แววว่าจะดังไม่หยุดโดยเป็นเพลงอันดับหนึ่งใน The Official Thailand Chart ชาร์ตเพลงระดับสากลที่เก็บข้อมูลจริงจากพฤติกรรมการรับฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งของผู้ฟังจากแพลตฟอร์มหลัก เช่น Apple Music Deezer Spotify และ YouTube เพื่อค้นหาว่าเพลงใดจะเป็นเพลงที่สร้างกระแสฮิตและจะขึ้นชาร์ตในประเทศไทย กอล์ฟ F ดอกจันฮีโร่เปิดเผยว่ากุหลาบเป็นงานที่ผมตั้งใจมากโดยได้ร่วมกับศิลปินหลายๆท่านเพลงนี้มีความไพเราะผสมผสานกันระหว่างเพลงภาษาอีสานจากก้านตองทุ่งเงินและ SARAN ที่มาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้ส่วนเบื้องหลังการทำเพลงนี้แบงค์รัฐวิทย์อนันต์พรสิริรับหน้าที่โปรดิวเซอร์นอกจากนี้ยังได้เสียงพิณเพราะจากโจอี้ภูวสิทธิ์อีกด้วยช่วงนี้ผมจะปลื้มสุดอารมณ์ดีมากๆผลงานเป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนผมขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ช่วยส่งเพลงกุหลาบให้เป็นเพลงอันดับหนึ่งและฝากติดตามให้เพลงนี้ในชาร์ต The Official Thailand Chart สำหรับสัปดาห์ต่อๆไปด้วยรับประกันว่านี่คือชาร์ตที่เที่ยงตรงที่สุดขอบคุณครับทุกสัปดาห์ติดตาม The Official Thailand Chart ได้ที่และชาร์ตจากหลากหลายประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่โดยดำเนินการภายใต้การบริหารของ IFPI ร่วมกับ TECA โดยยึดหลักการและแนวทางปฏิบัติระดับโลกของ IFPI ณัฐวุฒิ ศรีหมอกเกิดวันที่ 22 กันยายน 2525 ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของนายนพดลศรีหมอกเสียชีวิตแล้วส่วนมารดาได้แยกทางกับพ่อตั้งแต่ยังเด็กสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนดรุณราชวิทยาและระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ณัฐวุฒิเคยศึกษาระดับอุดมศึกษาที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่ไม่จบเนื่องจากต้องการเข้าวงการนักร้องเพลงแรปณัฐวุฒิ ศรีหมอกคบหากับคุณยุพาพรฤทธิยานเบลเมื่อวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2556 ก่อนที่จะมีการจัดงาน แต่งงานแบบเล็กๆเรียบง่ายฉุกละหุกที่โรงภาพยนตร์กันตนามูฟวี่ทาวน์จังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2560 มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อเด็กหญิงณออนศรีหมอกชื่อเล่นชูใจซึ่งคลอดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2558 Official Southeast Asia Chart เรียกสั้นๆว่า Official C Chart คือการรวบรวมชาร์ตเพลงที่เปิดตัวในปี 2025 โดย International Federation of the Phonographic Industry IFPI โดยชาร์ตดังกล่าวใช้ข้อมูลจาก BMAT เป็นฐานในการรวมเพลง 20 เพลงที่มีการสตรีมมากที่สุดใน 6 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ C ได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม